นานมาแล้ว ในอาณาจักรอันวิเศษนามว่า ลีนาดา มีเจ้าหญิงพระนามว่า เจ้าหญิงอลิซาเบล งามเลิศเลอ ทั้งจิตใจอ่อนโยนและเปี่ยมเมตตา เป็นที่รักของปวงชนทั้งเมือง แต่หัวใจของพระบิดา พระราชาอากัส กลับแข็งดั่งหินผา ทรงมีพระประสงค์ให้เจ้าหญิงอภิเษกกับเจ้าชายจากเมืองอื่น เพื่อสร้างพันธมิตรทางการเมือง
วันหนึ่ง ขณะเจ้าหญิงหนีออกจากวัง เพื่อมาเดินเล่นในทุ่งดอกไม้ เธอบังเอิญพบชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อลีโอ เขาเป็นช่างไม้จากหมู่บ้านเล็กๆ แต่เปี่ยมด้วยสติปัญญา น้ำใจ และความฝันที่ยิ่งใหญ่
เจ้ามาทำอะไรที่นี่หรอ
แค่ชอบมาฟังเสียงลม เสียงแมลงปอ มันเงียบกว่าวังแน่ ๆ ใช่ไหม
ข้าเบื่อความหรูหราที่ไม่มีอิสระ เจ้าคือคนแรกที่พูดกับข้าแบบธรรมดา
เพราะข้าไม่รู้ว่าท่านคือเจ้าหญิง และตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องคุกเข่าหรือเปล่า
อย่าคุกเข่าเลย ข้าชอบแบบนี้มากกว่า
เมื่อพระราชาทรงทราบว่าเจ้าหญิงแอบพบชายช่างไม้ พระองค์กริ้วนัก และรับสั่งให้ห้ามไม่ให้เจ้าหญิงพบเขาอีก พร้อมประกาศว่า ชายไร้ชาติกำเนิดเช่นนั้น ไม่มีทางคู่ควรกับเลือดกษัตริย์ แต่ลีโอไม่ยอมแพ้ เขาตัดสินใจเดินทางทั่วแผ่นดิน เพื่อเรียนรู้ทุกศาสตร์ ทั้งการปกครอง การแพทย์ การประดิษฐ์ และยังช่วยชาวบ้านแก้ปัญหาในแต่ละเมือง
เมื่อความลับเปิดเผย พระราชาทรงโกรธจัดที่เจ้าหญิงคบหากับชายช่างไม้ เจ้ากล้าดีอย่างไร ถึงล่วงเกินพระราชวงศ์
เขาไม่ได้ล่วงเกิน เขาแค่เป็นคนดีที่ข้าอยากรู้จัก
ความดีอย่างเดียวไม่อาจทำให้เจ้าปกครองอาณาจักรได้
แต่ความรักจะทำให้ข้าเข้มแข็งกว่าที่ท่านเคยเห็น
คำพูดของเจ้าหญิง แม้จะไม่เปลี่ยนพระทัยของพระราชา แต่กลับสะเทือนใจเขาลึกๆ
ลีโอ ยืนอยู่ริมหน้าผา ข้าจะไม่ยอมแพ้ ข้าจะกลับมาในวันที่มีข้าคู่ควรกับเจ้าหญิง ชายชราในหมู่บ้าน เจ้าจะไปทำไมไกลนักล่ะลีโอ ข้าจะเรียนรู้ไม่ใช่เพื่อพิสูจน์อะไรให้ราชารู้ แต่เพื่อให้ข้าเชื่อมั่นในตัวเองว่าข้ารักเธอพอจะเปลี่ยนชะตาได้
หนึ่งปีผ่านไป อาณาจักรลินาดาประสบภัยแล้งอย่างรุนแรง ไม่มีผู้ใดรู้วิธีทำให้พืชผลฟื้นคืน ลีโอหวนกลับมาพร้อมความรู้ใหม่ เขาประดิษฐ์ระบบชลประทานด้วยแรงน้ำจากภูเขา เขายังช่วยรักษาชาวบ้านด้วยสมุนไพรที่เขาเรียนรู้จากแดนไกล ลีโอพูดว่า ข้าหาใช่เชื้อพระวงศ์ แต่ข้ามีหัวใจที่รักอาณาจักรนี้ เช่นเดียวกับฝ่าบาท
ในวันที่หมู่บ้านแห้งแล้ง ลีโอกลับมาพร้อมสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด น้ำ น้ำไหลแล้ว เขาทำได้ ไม่ใช่เพราะข้าเก่ง แต่เพราะข้าอยากให้พวกท่านมีชีวิตที่ดีขึ้น เจ้าหญิงอลิซาเบลวิ่งมาหา เจ้าทำสิ่งที่ข้าไม่เคยคิดว่าจะมีใครทำได้ ข้าสัญญาว่าจะเป็นประโยชน์ไม่ใช่แค่กับเจ้า แต่กับทุกคนในแผ่นดินนี้
พระราชาทรงเฝ้าดูอย่างเงียบๆและเริ่มเห็นคุณค่าที่แท้จริงของชายผู้นี้ ในวันที่เมืองกลับมาสงบสุข พระองค์ประกาศกลางท้องพระโรงว่า พระราชาอากัส บางครั้งยศถาบรรดาศักดิ์อาจมีค่ารองลงไปจากจิตใจที่เสียสละ พระองค์ทรงประทานพระหัตถ์ของเจ้าหญิงให้แก่ลีโอ พร้อมประกาศให้เขาเป็นขุนนางผู้กล้าแห่งลินาดา
พระราชาอากาศมองลีโอ เจ้าไม่ใช่เจ้าชาย แต่เจ้ากล้าทำในสิ่งที่แม้แต่เจ้าชายบางคนยังไม่กล้า ข้าขอเพียงโอกาส ไม่ใช่ตำแหน่ง
ภายในพระราชวังที่ประดับดอกไม้สีเงินและทอง เจ้าหญิงอลิซาเบลและลีโอ เข้าพิธีอภิเษกท่ามกลางความยินดีของชาวเมือง เสียงดนตรีบรรเลง เสียงหัวเราะและน้ำตาแห่งความปิติ สองหัวใจที่เชื่อมโยงกันด้วยความเข้าใจและความกล้า ได้เริ่มต้นบทใหม่แห่งชีวิต
บางทีตำแหน่งควรเป็นของผู้ที่สร้างมันขึ้นเอง
ขอบพระทัยเจ้าค่ะ ที่มองเห็นสิ่งที่อยู่ในหัวใจ ไม่ใช่เพียงที่เปลือกนอก
ประชาชนปรบมือยินดี เจ้าหญิงและลีโอ เดินเคียงข้างกันใต้ซุ้มดอกไม้ วันนี้ไม่ใช่แค่ความฝันของข้า แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เราจะสร้างไปด้วยกัน ไม่ใช่แค่เจ้าที่เปลี่ยน ข้าเองก็ได้เรียนรู้ว่ารักแท้ ต้องอดทน ต้องเชื่อมั่น พระราชายืนยิ้มเงียบๆ และแม้จะไม่กล่าวคำใด พระราชาก็รู้ในใจว่า บางครั้งสิ่งล้ำค่าที่สุด ไม่อาจเลือกได้ด้วยอำนาจ แต่ด้วยหัวใจ
และแล้ว ความรักที่แท้จริงก็พิสูจน์ให้เห็นว่า ความดีและปัญญาอาจกล้ากว่ายศศักดิ์ใด ๆ นิทานเรื่องนี้จึงสอนเราให้รู้ว่า หากหัวใจมั่นคง และเรากล้าที่จะทำความดี ไม่ว่าสิ่งใดก็เป็นไปได้ แม้กระทั่งหัวใจของกษัตริย์เอง